โย โย
โยโย
วันนี้พวกเราจะมาเล่นไหมครับ
สวัสดีท่านผู้คน
โย โย กูแรปก่อนพี่ พี่อย่าพึ่งโย
โอเคโอเคเอาเอาใหม่เอาใหม่
พี่นะ เอาใหม่อ่ะอ่ะมา
อ่ะหนึ่งสองสาม
สามสองหนึ่งโย โยทุกคนวันนี้สวัสดีวันนี้เราจะมาเล่นแบบไหมครับที่มีชื่อว่า Spinner ใช่ไหมพี่เฟิร์ส
Fidget Spinner จิต Fidget Spinner Fidget Spinner มันคือทางของเราที่เราจะเดินมา
เออ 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 เออแรปแต่ท่องกรพี่แรปแต่ท่องกรแรปแต่ท่องกร
แล้วเราจะทำอย่างไร แล้วเราจะทำอย่างไร น้องนุ้ยช่วยบอกหน่อยครับ
ผมไม่รู้ผมเริ่มไม่เป็น
ไอ้เหี้ย ผมผมนึกว่าพี่แต่งกรอยู่
แหมมันก็เหมือนคล้ายๆกันแหละ
อ๋อคล้ายๆคือคือกัน
เออมันก็คือกัน
อ่า มา อ่านุ้ยอธิบาย
อธิบายว่า
โยโยวันนี้นุ้ยจะมาอธิบายการเล่นแบบ
ก็คือว่าเราจะต้องอยู่บน spinner แล้วก็เดินต่อไปแล้วก็ยิง
เออ เออ
monster เก็บเวลเก็บเงินเพื่อซื้อของเพื่อ
เออ เออ เออ
โอเคเอาเป็นว่าแค่นี้ป่ะ
กูไม่รู้เลยคนดูดูคนดูดูไปได้ไง
เดี๋ยวตายกันก่อน
มาครับผมมันเอาง่ายๆเลยก็คือแบบนี้เราจะขี่
<laughs>
spinner ยักษ์ Spinjet อะ Spinjet ยักษ์
อ่า Fidget Spinner ยักษ์อ่า
แล้วก็เก็บเงินเนี่ยเพื่อเอาไปซื้อของเพื่อจะให้ผ่านด่านนั้น
ครับผม
อ่า
ใช่ถูกต้อง
แต่ผม spinner มีหลายแบบมีหลายระดับครับผมอันนี้คือ spinner แบบ ขอเรียก spinner แล้วกันไม่อยากเรียก Spinjet ผม
Spinner
อ่าเรียก Spinner เรียกง่ายๆ
อินเตอร์ เออ
ครับผม
ผม low-tech ผม low-tech โอเคก็อันนี้เป็นแบบแบบดั้งเดิม
แบบดั้งเดิมใช่อันนี้เป็นแบบ Apple
อ่าไอ้มอนมึงอย่าม่อนม่อนม่อนมึงเลิกข่าวอ่ะม่อนขอร้องนะม่อนนะเลิกเลิกเลิก
มอน มอนไหนวะ
นะเออ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ๋อไอ้
อ๋อ
มอนเออไอ้นี่ไอ้มอน
เออเออเออ
ไอ้มอน
อะ
อ่ะเหี้ยตายเลย <laughs> ไอ้มอนตายแล้ว
เออ พี่เฟิร์ส ไป พี่เฟิร์สโดนดราม่าแน่พี่เฟิร์สค่ายม่อนอันนี้คือ spinner สีดำนะครับผม
โอ้ยเช็ดแค่
Spinjet สีดำนะครับผม
Apple Tree
อ่า
อันนี้เป็นอ
ไอ้นี่ Triangle สามเหลี่ยม
ลูมินาติ อ่า
Illuminati confirm
อันนี้คือ Spinjet ที่แบบ
แน่นอน
มีพลังมีพลัง
อันนี้พลังอันนี้
ออร่าออร่า
แรงมาก
แต่ละอย่างมันต่างกันยังไงครับพี่เฟิร์ส
น่าจะ speed อ่ะ
ผมก็ น่าจะเอฟเฟกต์ของมันนะครับ
อ่า
ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน
เออใช่ speed อะไรพวกเนี้ย
มาไม่มั่นใจก็อ่าไม่มั่นใจก็กด ไอ้ไม่ unlock
กดไม่ได้มันเลือกไม่
ไม่ได้ไม่ได้
เว้ยต้องเคลียร์ unlock
ได้
เราต้องปลดล็อกก่อนปลดล็อกคลาส
ต้องเคลียร์ unlock
อ่าน อ่านแบบตรงนี้หน่อยพี่เฟิร์ส ตรงนี้ ตรงนี้
อ่าว่า อ๋อเขาบอกว่าเออยินดีต้อนรับสู่ Fidget Spinner Rail Shooter ก็คือเป็นอ่านั่งเหมือนกับนั่งแล้วก็ไปยิงอ่ะก็ที่อธิบายไปตะเกีย
ครับผม
ความ เป้าหมายของมันก็คืออยู่ที่ว่าก็แค่ยิงแล้วก็ อยู่เอาตัวรอดแค่นั้นเอง เออ
ครับผม
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีกล่อง
ครับ
สมบัติอ่า
ครับ
เออแค่นั้นแหละ
ครับ
ต้องเดินลงไป
เออแค่นั้น
มา
ใช่ไหม
แหละมันอธิบายแค่นั้นแหละ
เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมโอ
ไป เริ่มเลย
เรา
เค
เริ่มเลยเริ่มเลย
มันมีสามแมปครับ
สกอร์ อ่าสาม
เราเลือกเป็น
ช่างมัน
แมปเรา
easy นะ easy
สามแมปใช่ไหม
เอาแมปไหนก่อนครับ
อ่า
เอาแบบไหน
snow ไหมพี่ snow น่าจะมัน
snow วะ ชอบแบบ
snow เห รอโอเค
Let it go
Lady Girl
เย็นเย็นดี
เตรียมตัวนะพี่นั่งแล้ว
go นี่ไง Spin Jet เราขึ้น Spin Jet
อ่ะขี่ก่อนขี่ก่อน
เน่
ขี่ก่อนขี่ก่อนเตรียมตัวนะพี่
ขี่ก่อน อ้าวแล้วมึงขี่ยัง
ขี่แล้ว
ขี่แล้วพี่
โอเค
ตัว
มา
นี่หัวเท่
สองสาม
Spin Jet หมุน
หมุน
โอ้นี่มันเป็นหมูวะเป็นหมูวะ
หมุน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  keep your eye on นี่นี่มาแล้วมา
มาจะ
มันมาแล้วมันมาแล้วยิง
แล้วมาแล้ว
อุ้ยยิงไม่โดนอุ้ยโอ้
อย่ายิง
เฮ้ย
โหโดน
ซ้ำกัน
เดี๋ยวพี่ยิงเดี๋ยวพี่ยิงฝั่งขวาเองต้องต้องเลือกกันยิงมาแล้วที่ของคุณมีจำกัด
เดี๋ยวผมอยู่ข้างหน้าผมยิงข้างหน้าผมยิงข้างหน้า
โอเคพี่ยิงข้างพี่ยิงข้างขวาให้พี่ไปยิงข้างซ้าย
โอเค ข้างหน้ามีข้างหน้าให้ข้างหน้าข้างหน้ามันแทบไม่มีอะไรเลยอะ
เดี๋ยวพี่ยิงข้างหลังดีกว่า
โอเค
โอเค
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
พี่เฟิร์สกดลง spinner เร็วกดลง
กด
ลงทำไมอะ
กดลงวิ่งตาม
ลงทำไมเดี๋ยวเจ็บไม่เอา
กดลงวิ่งตาม
เฮ้ยกล้อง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 
อ่ะลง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 
เอากล้อง
อ๋อกล่องกล่อง
ลง
กล้องเร็วเร็ว
เอาเออมันมีกล่องนี่หว่า
เร็วเร็วมันถึงสะพานเร็วเร็วเร็ว
อ่ะเปิดกล่องแล้วเปิดกล่อง
เอาเฮ้ย
เร็ว
แล้ว
เดี๋ยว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 
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอย่าเพิ่งไป
เร็ว
ไปไงอ่ะเฮ้ย ไปลง
ไปนานแล้วพี่ลาก่อน
เฮ้ย
นั่นไง
เฮ้ยไปด้วยดิ
มึงพากูโลภ โคตรแย่
โลภมาก โลภมากล่าผาย พี่แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วไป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 
โคตรแย่อะ
พี่บอล
แล้วโอ้
พี่บอลพี่บอลโคตรโกงอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่บอลพี่บอลเครียด
ไหนวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เร็ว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 
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ
อ่าโอเค
โอเค
ไม่พี่
โอ้เป็นไงล่ะสุดยอดพี่เฟิร์สแล้วกัน
มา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 ปั๊บปั๊บขี่ก่อนไอ้เชี่ย
เออ บอกแล้วไม่มีไม่มีการ
ขี่ไม่ทัน โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โกงครับผมไม่มีพวกเราไม่โกงพวกเราพวกเราแค่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวลาวาลาวา
อ่ะ
ยุติธรรม
ลาวาลาวาลาวา
เอาไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ใช่
พวกเราแค่ไม่ยุติธรรมพวกเราแค่ยุติไม่ยุติธรรม
ยิง
นี่นี่นี่โอเค
ยิง
ไม่มีอะไรในสังคมนี้พวกเราได้แค่ขบวนไป
อ่าขึ้นก่อน โอเค
โอเคโอเคไปยิง
อ้าวแล้ว
เกม
creeper
game mode อะไรวะ game mode สอง
โอ้โห
game mode หนึ่ง
เลือด
game mode ศูนย์
พวกเราเป็นคนจนพวกเราก็ตายฟรี
โอ้โห พี่
โย
คือ
แบบอะไรเฮ้ยระเบิด
นี่เนี่ย
ลูกธนูหมดแล้วพี่
ไอ้มีลามะด้วย
ลูกธนูหมดแล้ว
เฮ้ยลามะ
ลูก
อือ
คือลูกธนูหมดแล้ว
ละพี่พี่พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
คือลูกลูกลูกสน
พี่เฟิร์ส
อืม
คือสนใจผมหน่อยดิ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
อะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ธนูหมดธนูหมด
creeper creeper creeper
ไม่ไม่คือสนใจผมหน่อยดิครับ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่อยู่ข้างหน้าใช่อยู่ข้างหน้า
สนใจผมหน่อยดิครับ
พี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์สครับ
ไม่ไม่ใครสนใจ
ครับ
พี่เฟิร์สสนใจน้องหน่อยอ่ะ
เออคือ
อ่ะ
น้องนุ้ย
ลูกธนูเอ้ยเอ้ยมันมันมันไม่มีอะไรครับ
ก็รู้ว่าลูกธนูหมดอ่ะทำไมอ่ะ
อืม
ก็
ก็รอถึงเส้นชัย
ก็มันจะมีเส้นชัย
เออรอ
ป้าโอ้โห
โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้ชิบหายแก๊ส
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยเฮ้ยตีบอลแก๊สตีบอลแก๊สตีบอลแก๊ส
ตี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 ไอ้เหี้ย
อ้าวตีบอลแก๊ส
creeper
ไอ้เหี้ยคือ
ไอ้เหี้ย defeat
เมื่อกี้จะถึงเส้นชัยแล้วเว้ยคือแม่งวางกับดักแบบมาเต็มที่เลยอ่ะ
ไม่ได้
โอเคโอเคมันอยู่มันอยู่
โคตรแย่
เราจะ unlock ไอ้พวกนี้ยังไงอ่ะ ต้องเก็บของในกล่องปะ
ไม่รู้
น่าจะหาอยากในกล่องละมั้งเอ้ยเดี๋ยว
เออเฮ้ยแต่พี่พี่เปิดกล่องมานะรอบนึงอ่ะ
เงา
easy นะเว้ย
อ่ะแล้วลองเปลี่ยนแบบมาเปลี่ยนแบบ
อ่ะไปไปด่านป่า
ด่านป่า
ไม่ตายนะไม่ตาย
ไอพี่ขออยู่หน้านุ้ยพี่ขออยู่หน้าบ้าง
อ่ะได้เคอ่า
ขออยู่หน้าบ้าง มา
ไอผมอยู่หลังอ่า
สลับตำแหน่งสลับตำแหน่งสลับตำแหน่ง
เดี๋ยวไปไป
เชดมีสามสิบสามอัน
ผมกำลังหาไอตอนที่มันนั่งเนี่ยแหละพี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาวะโอ้ยมีกล่องมีกล่องผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออ เก็บกล่องเหรอ
เก็บกล่องพี่
แน่ใจเหรอ
ใช่ใช่
และพี่ยิงแล้วนุ้ย
เชดได้สิบหกอัน
อุ้ย
ไอ้นุ้ยพี่ยิงแล้วมึงกลับมาได้แล้ว
อ๋อมันต้องยิงมันต้องยิงกล่องเหรอพี่
ฮะ
โอ้มันต้องยิงกล่องเหรอ
ต้องยิงกล่อง
เอาชิบหายแล้ว
ยิงกล่อง
แล้วกูลงมาทำไมวะเนี่ยแล้วพี่มาทำไมโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเชียพี่ด้านหลัง
สรุปยิงกล่องแล้วเว้ย
กลับมาแล้วกลับมา
กลับกลับแล้วกลับโอ้ไอเลือด
โดนมาโดนมา
เลือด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 
เลือด
อ้าวทันทัน
ทันทัน
อ้าว เฮ้ยพี่กล้อง
กล่องกล่องอย่างเยอะกล่องอย่างเยอะ
กล้องกล้องยิงไม่ทัน โอ้ยโคตรลุ้น
ยิงกล่องไม่ทันว่ะเฮ้ยได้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 
คือพี่ครับเลือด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 ผมพี่
อ๋อยิงกล่องแล้วยิงกล่องเลยให้หนูยิงกล่องเลยให้หนู
อุ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หากล่องด้วยหากล่องโอเค
ข้างหน้ากล่องเยอะข้างหน้ากล่องเยอะข้างหน้ากล่องเยอะ
เฮ้ยพี่ระวังน้องน้องข้างระวังน้องข้างชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อ่ะเฮียนั่นกล่อง
เลือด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 กล่องนี้ได้เลือด
อุ้ยแล้วใครปลา
ข้างหลัง
ใครปลาใส่ซอมบี้อะไรระวังนะพี่
ใครเล่นจะหมดใครเอ้ย
ไม่คือ creeper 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 creeper
creeper มึงมึงดู speed มันดิ
โอ้โหโอ้โหเยอะมาก
ไอ้ลืมปิดเมฆ
เยอะ โชคดีนะพี่โอ้โห
ไอ้ใครเอาเลือดบ้างใครเอาเลือดบ้างพี่ได้เลือดมา
ยังยังยังพี่ยังไม่ยังยังเริ่มไม่ลดเริ่มยังไม่ลด
เลือดไปต้นท้ายไหม
ยังยังด้านหลังยัง
โอ้
ซอมบี้มาซอมบี้มา
โอ้
ปึ๊บ
ไอ้กล่อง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 ต้นไม้กล่องต้นไม้เออยิงโดนละ
โอ้โหโอ้โห
ได้ปิดโอ้ยิงโดนได้ปิดยิงโดนได้ปิด
โอ้โห
ดูมัน speed ด้วย
เชี่ยโอ้โหโอ้โห
แก๊สแก๊สแก๊ส
แก๊สพิษตีแก๊สพิษตีแก๊สพิษ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยจะไปเดินผ่านแล้ว
รอดรอดรอด
อันใหม่อันใหม่
ไม่ไม่โอ้โห
อันใหม่ขึ้นไป
ว้า
ได้ fidget ใหม่เว้ย
ได้ไหม
fidget ใหม่ fidget ใหม่
จัดเรียบรออะไร
อ๋อ
จัดเลยครับรออะไรเออ
อันเราเราไม่ได้หมดสี
ก็แสดงว่ามันแต่ละด่านแต่ละด่านมีไม่เหมือนกันป่ะพี่
เมื่อกี้ เฮ้ยปิดเมฆก่อนปิดเมฆยังไงสอนแป๊บสอน
ไป option video setting แล้วก็ไปที่
option video setting แล้วก็ cloud off
โอเคครับไปเราต่อไปเป็น map ไอ้ forest เราเสร็จแล้วใช่ไหมพี่เราไป map ไอ้นี่ลาวาเลยไหม
ไปลาวาดีกว่า
อ่า
เฮ้ยเราไม่ไปหินไม้เสร็จก่อนนะ
ไม่ทันแล้วอ้าวพี่บอสพี่บอสแม่
อ้าวโบสโบสไม่ได้กดดีกว่า
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยแล้วกูอยู่หลังสุด
มันมันจะต่างกันยังไงวะ
มันก็มันก็แค่หมุนเร็วป่ะพี่มัน
ถ้าพี่อยู่หน้าแล้วผ่านนะเว้ย
อ๋อเลือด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 
มัน เออใช่เลือดเลือดเลือด อุ้ย
เลือดเราเยอะกว่าเดิม
แกกองเปิดแล้วกองเปิดแล้ว
เดี๋ยว กล่องโอ้โหด้านหน้า
ข้างหลังข้างหลัง
ด้านหน้า
ทุกคนทุกคนมองกล่องแล้วแจ้งด้วยมองกล่องแล้วแจ้งด้วยตีระเบิดตีระเบิดกันไปตีระเบิดกันไป
ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าโอ้โหด้านหน้ามีกล่องยิงครับรออะไรอ่าได้แล้ว
อืม
อุ้ยโอ้โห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 ยิงโดนไหมโดน ระวังนะครับ
กองกองอ๋อได้แล้วได้แล้ว
ได้ได้ได้อันไหนเปิดก็ได้แล้ว
ใครจะเอาเลือดแล้วบอกนะเฮ้ยพี่ผมได้แล้วผมได้ผมได้เลือดสองหลอด
โอเคโอเคผมได้อันนึง
เฮ้ย
มีเตียงด้วย
เฮ้ยได้ spinner ใหม่
อืม
spinner ใหม่นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน ตรงไหน
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ไหนวะ
ไม่ไม่คือ
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โฟกัสที่ monster ก่อน
ไม่ทันว่ะ
โอ้โหโอ้โห
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ spinner สุดท้ายนะเว้ย
เหมือนแบบนี้มันขอไม่ตัวมอนมันน้อยจังอะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนด้านบน
ได้ spinner ใหม่
ก่อนด้านบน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 
นั่นน่ะ
อุ้ย
ไม่โดน ก่อนด้านบนก่อนด้านบนก่อนด้านบน
ไม่โดน
โดนโดนโดนแล้วโดนโอ้โหพี่อืม
โอเค
อืม
อืมอืม
ได้สูตรเพิ่มไปไปอีกห้าสิบอัน
โอ้โหหนึ่ง
เฮ้ยทำไมพี่อยู่ข้างหน้าเอาอยู่หลังสุดดีกว่าอ๋อ
กล่องก็
ก็อยู่ข้างหลังไงถูกแล้ว
เราข้างหลัง
ด้านหลังเออ
เฮ้ยมีกล่องซ่อนอยู่ตรงนั้น
ไหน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 
ไม่โดน
เดี๋ยวผมยิงยิงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้ยดูแม่งโคตรเร็วเลย
มาที่ที่โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้
ดูข้างหลังอยู่ดูข้างหลังอยู่
ใครจะเอาเรื่องระบอกใครจะเอาเรื่องระบอก
โอ้ยโอ้ย
ตีตีตีบอลตีบอลกลับไป
โอ้ยโอ้ยตี ตีมัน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 โอ้โหยิงโอ้ยโอ้ยโอ้โหไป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 โอ้ยโอ้ยกอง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 เออได้ โอเคโอเค
ใครจะเอาเลือดบอกนะพี่เบี้ยสองขวด
ผมก็มีสองขวด มันมัน
อ๋อไอ้แม่งวนสามรอบดีกว่ามันวนสามรอบ
ทำไม อ๋อมันมันมันวนเว้ยอันนี้มันวน
วนวน รับรับทูรับทู
เอาเว้ย
อันนี้เดียว
อ๋อภารกิจของเราก็คือปลด
เดี๋ยว
spinner ทั้งหมด
แล้วคือเราต้องอยู่
โอ้สุดยอด
เอ้ย
รอดตลอดด้วยไงพี่นั่นแหละประเด็นอู้
กองกองข้างบน
เฮ้ยจะได้แล้ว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 
โอเคผมเปิดละ
หรือว่ามันได้ตอนจบวะ
ไม่รู้ดิพี่
น่าจะได้ตอนจบอะพอตะเกียเราได้ตอนจบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคโอเคข้างหน้ามีข้างหน้ามีซอมบี้ซอมอุ้ยมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น
ซอมบี้มาแล้วกอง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 
มันเร็วขึ้นโอ้โหมันเร็วขึ้น โอ้โห
โอเค
มันเร็ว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 
มันเร็วขึ้นกว่าเดิมไหมเนี่ย
โอ้เริ่มเร็วขึ้นเริ่มเร็วขึ้น
โอ้โหโอ้โห
โอ้เริ่มเร็วขึ้นปวดนิ้วปวดนิ้ว
ปวดนิ้วปวดนิ้วดิพี่ปวดเป็นใครก็ปวดเป็นใครก็ปวดโอ้โหโอ้โหยิงอืมโอ้โห
โอ้ โอ้ อุ้ยเลือดทุกคน
อือหือมึงยิงขนาดนี้เลยเหรอ
สเกล สเกล เมื่อไหร่มันจะอีกอีกรอบสามแล้วพี่รอบสามแล้วรอบสามแล้ว
รอบสามแล้วรอบสาม
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรวะเนี่ย
อืมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
กอง
โอ้โห
กล่องข้างหน้ากล่องข้างหน้า
โอเค
โอ้แต่แต่คนที่ต่างยิงแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยคือซอมบี้อืม
อยู่ให้แล้วอ่ะอ่าได้ป่ะได้ป่ะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังข้างหลังไปยิงยิงยิงอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห
เอ้ย เอ้ย
เป็นไงพี่ยิงกล่องแม่นมาก
โอ้โห
โอ้
อุ้ยอุ้ยเร็ว
อุ้ยมันเร็วจังวะเฮ้ยโอ้โห
เร็ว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 
โอ้โห
มึงเดอะแฟตปะเนี่ย
มันก็เร็วนั่นน่ะ
โอ้โหโอ้โห
วิว วิว
อุ้ยโอ้โหไม่โดนโอ้โหหมดยังเนี่ย
วิว แม่งไม่โดนเลยว่ะ
นี่เนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
สะพานสะพานสะพานมันอ๋อสะพานมันก็ค่อยต่อเรื่อยๆพี่
อ่าได้กล่องได้กล่อง
โอ้โห splash splash potion heal นี่มันเยอะเหลือเกินอือ
โอ้โห หมุนเพื่อต่อสะพานใช่ไหม
ใช่ใช่หมุนมาต่อสะพานพี่
มึงไม่ยิงกล่องกันเหรอ
ปึ๊บ ไม่ทันแล้ว
ยิไม่ไม่มันไอ้นี่มัน
มันเร็วเกิน
ไอ้ที่มันเร็วมากมันเร็วมากอ่ะ
reset
มันเร็วมาก
มันเร็วมากอ่ะเร็วเกินไปอ่ะ
มันเร็วมาก อู้
กูกูว่ามันมันมันเร็วขึ้นเรื่อยๆตามรอบแล้วเนี่ย
ใช่พี่มันมึนหัวมากคนดูครับระวังนะครับกรุณาอย่าดูบนรถนะผม
เออโฟกัสกล้องโฟกัสกล้องโฟกัสกล้องก่อนเดี๋ยวโฟกัสให้
ดูบนเรือ
อือหือเดี๋ยว จืบ จืบ
อุ้ยข้างหลัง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 
คือมันเร็วมากอะพี่มันเร็วเกินมันเร็วเกินโอ้โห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 
โอ้ยมันเอ้ยด่ามัน enchant แล้ว
โอ้ยเร็วเกินไปกูอยู่หลังสุดกูอันตรายอย่ายิงเร็วไปนี่กู
โอ้โห โอ้โห ใกล้ถึงแล้วใกล้แล้วพี่พี่วอดอีกสองลำรอบแล้วมั้ง
โอเค
อืมอืม ผมได้คอยโฟกัสด้านหลังให้ช่วยชิ้นนึงนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ๋อ
โอ้โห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 เหี้ยซอมบี้ติดไฟ
โอ้ยเร็วเกินมึงเร็วอย่างนี้ใครไม่เล่นได้วะเฮ้ย
ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โห
เชี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็ว
โอ้โห โอ้โหเร็ว
โอ้โห เร็วดีครับรออะไรเร็วเร็ว
โอ้ย กูมองซอมบี้ไม่เห็นแล้วเนี่ย
โอ้โหโอ้โหเชี่ย
กองกอง
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
เชี่ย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 โอ้โหยิงมั่วยิงมั่วยิงมั่วอือหือ
โคตรเยอะอะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
รอบเจ็ดเหรอ
มึงอะไรกูเนี่ยโอ้โหเดอะแฟต
โอ้โหโอ้โห
รอบแปด
โอ้โห
โอ้โห
อะไรเนี่ย
โอ้โห
อะไรเนี่ย
โอ้โอ้ไม่ไหว
อย่าปายา
ตึ๊บ
ปายาปวดนิ้วเต็มนิ้วหมดแล้วเนี่ย
กรุณาอย่าดูบนรถนะครับผมคนดูอะไร
ไอ้เหี้ยคนเร็วเร็วเกิน
โอ้ เร็วโอ้
โอ้ยหมดยา
มัน infinity เหรอวะ
หมดยา
ดาเบ้
ตายยังพี่โอ้โหชิบหาย
โอ้
เชียบ
โหมึงหมดเถอะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
สิบรอบว่ะ
โห โอ้
สิบรอบแล้ว
ปวดนิ้วมาก อันสุดท้ายเลยว่ะ
แล้ว fidget
ออกไปว่าแปลว่าส
spinner
อ้าว
โนนี้แปลว่านี่เป็นของสโน
อันนี้
ไอ้ท้าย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 
อ๋ออ๋ออันสุดท้าย อันสุดท้ายโอ้โหอันสุดท้าย
เออไปไปไป
อ่ะสุดท้ายอ๋อ
ขอด้วยขอด้วยพี่ขอด้วยขอด้วย
ไปปลดสโนปลดสโน
โอเคโอเคไปไปสโนสโน เป่ง
อ่ะโอเคมา
สโนนี่เป็นไรครับ
เราได้
โคตรเท่ขออยู่หน้าขออยู่หน้าไอ้น้อยมึงลงมา
โอเคโอเคโอเค ไปพี่ไป
เมาอัพโอเคมา
ผมชอบมันเฟี้ยวดีเนี่ย
ที่ เออ
เออ
อุ้ยสีฟ้าอะไรอ่ะสีฟ้าได้เลยว่ะ
หืม สีฟ้าได้อะไรอ่ะ
ไอ้นี่มันด่านตอนแรกนี่หว่า
ไม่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 ผมไม่ผมไม่แน่ใจอย่างนั้นนะพี่ โอ้โห
<laughs>
โอ้โห มัน
อุ้ยสีฟ้าได้เลยมาไม่รู้อ่ะ
คือเราไม่น่าโง่ในการเดินลงไปเดินไปเก็บกล่องเลยนะพี่ <laughs> เดินไปเก็บกล่องนี่จะรู้ว่ามันต้องยิงธนูใส่
ใช่มันต้องยิง
อืมเฮ้ยไอ้นูนู
ยิงกล่องนี่เฮ้ย
ค่อยๆไปค่อยๆไปเออนั่นแหละถูกต้อง
โอ้ อืม ข้างหน้าพี่ข้างหน้าแหละที่พี่หิวกันอะ ข้างหน้าเนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ยแหละ
ข้างหน้าบานเลยนั่นแหละ
ตรงเนี้ยแหละพี่ระวังสเกลขี่ไก่นะพี่ เอาง่ายเราอย่าเอามือไปโดนพวกปุ่มชิปหรือปุ่มกระโดดนะพี่นะ
เราสเกลทีไก่
ตึ๊บ
ลงไป
ไม่ไม่ไม่กดทาง
ลงไป
ไอ้นี่เลยไม่กดทางซ้ายเลย
เออนั่นแหละพี่อุ้ยไก่
เออไม่กดมือซ้ายเลยกดมือขวาอย่างเดียว
ปึ๊บ ปึ๊บถ้ายิงไก่ตกมันก็ตายแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยบิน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 มันบินมันบิน
อุ้ย
ไก่ติด
มันบิน
มันไกลมากมันไกลมาก
บนปากโอ่ง
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบงปากโอ่ง
อือ โอ้โหบนปากโอ่งเลยทีเดียว
เออ
ปึ๊บ
ปากมึงปะล่ะ
ไม่ใช่ปากผม
ปากหมา
อ้าวเชี่ยกูอยู่ดีโดนด่าเฉย
<laughs>
ชิบหาย
ไอ้ไม่ดีไอ้ไม่ยุติธรรม
จริงป่ะพี่
อะไร
อะไรนะเฮ้ยโอ้นึกว่าตกใจ
เฮ้ยด่านนี้ต้องต้องเก็บเยอะๆนะไว้ปาตอนท้ายพี่เชื่อเลย
เออเออใช่มัน
แน่ใช่เหรอพี่
มันจะมีบอสอะ
บอสมีบอส เว้ยลามะไม่ใช่ลามะ
อัปปาก้าอัปปาก้า
ลามะอาปาก้าผู้ผิด
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันเอามันลามะนี่หว่า
ลามะมัน
เป็นไงยิงก่อน
ยิงเหรอยิงเหรอ
เป็นไงผมยิงก่อนทุกคนทุกคนพร้อมข้างหน้านี้เติมเลือดก่อนเลยเร็วเร็วเร็ว
ยิงเหรอ
รู้แล้วว่าเพราะอะไรรู้แล้วว่าบอสคืออะไร
รู้แล้วข้างหน้ามันคือระเบิดไง
ระเบิด creeper พี่โฟกัสดีๆเลยโฟกัสดีๆโฟกัสดีๆ
พร้อมแล้วพี่
โฟกัสคิวเลยโฟกัสคิวโฟกัสคิว
อืม โอ้โหชิบหายแล้ว
โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหายชิบหาย
ชิบหายแล้ว โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วพี่เฟิร์สเอาไป
ชิบหาย
โอ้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 
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหแม่ง
โอ้โอ้
โอ้โห โอ้โหโอ้โหชิบหาย
ผ่านแล้วสีทอง
เฮ้ยกูจะตาย
ว้า
เฮ้ยผ่าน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 โอเค
ผ่านพัน โอ้
โว้
โห
หมดหมดหม้ดหมด
จบแล ว
โอ้
เอ๊ะ
โห
มันคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เว้ย
ไม่เคยเล่นเกมไม่เคยทำอะไรสำเร็จมาก่อนในชีวิต โอ
ใช่สุดยอดเลยชีวิตนี้
้ ไม่เคยทำอะไรสำเร็จมาก่อนเลยซักผ้ายังซักไม่เสร็จเลยโอ้โห
นี่ ใช่ถูกต้องโอ้ย
ล้างจานยังล้างไม่เสร็จเพิ่งเล่นเกมนี้เกมเป็นครั้งแรก
ขอห้าร้อยไลค์เลยได้ไหมครับผมกับแมปนี้
ขอห้าร้อยไลค์ครับแบบนี้นะผม
ครับผมชอบมากเลย
ผมขอ ผมขอผมเอ้ยเอาความส่วนตัวนะพี่
ไหนพี่
ไม่ได้เอาตามกระแสของไอ้สปินจงสปินเจนเลยนะ
ครับ
ผมชอบในเรื่องคอนเซปต์ด่านมาก ในในการที่แบบให้เอาสปินเจนเนี่ยแม่งมาขี่แล้วยิง
ใช่ถูก คอนเซ็ปต์ด่าน สุดยอดมาก
มันอารมณ์เหมือนนึกถึงตอนสมัยก่อนที่แบบไม่ต้องสมัยก่อนหรอกที่แบบอารมณ์เหมือนนั่งรถรางอ่ะนั่งรถรางแล้วยิงตามเป้าตามตามตามดรีมเวิลด์อะไรเงี้ย
นั่งรถรางยิง เออใช่ใช่มัน
อืม
เออ
สนุกมากเลยอะ
ใช่มัน
ตะเกีย
อารมณ์เหมือนว่า เราอ่ะนั่งรถตามรางตามดรีมเวิลด์แล้วแบบผี jump scare อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่อัน
แล้วก็
เออ
นี้คือ
ยิง
เออใช่อารมณ์นั้นอะ
แบบมีให้เรามีส่วนร่วมแบบในการที่แบบเรายิงไง
เออใช่ถูกต้อง
เอ อโอเคผมก็คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ผมด้วยนะครับผม
ใช่
นี่ครับผม
กดซับทุกช่องนะครับผม
แล้วก็ช่องลิงก์ของทุกคนนะครับอยู่ใต้
ครับผม
description หมดเลยนะถ้าใครอยากกดไปติดตามนะครับผมโอเค
โอเค
จบ part กันแล้วก็
จบแล้ว
ไว้เจอใหม่
จบแล้วครับผม
คลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมกดติดตาม พวกเราด้วยนะครับใต้ description นะครับผม
ทุกช่องนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ
โอเคแล้วก็อันนี้ฝากฝากทุกคนหน่อยนะครับผม
ครับผม
อ่า
ช่วยกันทำหากินของผมมีไลฟ์ stream ทุกหกโมงเย็นคลิปทวิตนะครับอยู่ใต้ลิงก์ลิงก์ล่างของทุกช่องเลย
พูดเร็วไปพี่
เออ ลิ้นพันกันไงโอเคไปเจอหกโมงเย็นทุกวันของทุกวันนะครับผมโอเค
ครับผมเจอใหม่คลิปหน้า
สำหรับวันนี้ผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
อย่าลืมไปเบาหวานนะครับบ๊ายบาย
ครับผมอย่าลืมเป็น
แล้วเจอกันซับแนวกูด้วย
อย่าลืมเป็นไตนะครับผม
ฮะ
นุ้ยเป็นปลาหวานไงผมต้องเป็นไตไงเค็ม
ฮะ อ้าวโอ้โหแต่ละโลกแล้วก็ขอก๊อปปี้ลักกี้หน่อย
เฮ้ย พ่อมึง
ก๊อปปี้
พ่อมึงมีไต
อ้าวก๊อปปี้ลักกี้ได้ไหมครับ
มีใจปะมีใจปะ
พ่อมีไต
ผมขอล็อกลักกี้ ก๊อปปี้ลักกี้ได้ไหมครับพี่ อ้าว
ว่า
กูจบละกูจบ
ซับกูด้วย